สวัสดีครับ เพื่อนรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอสุโขทัยเนาะ ก็ใครมี ศาสตราวุธโบราณมีดาบโบราณทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็แอดเฟซมาที่ เฟซเพื่อนรักดาบเนาะตามหน้าปกนะครับ บาง EP ผมก็ใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็รับซื้อ ดาบโบราณเนาะศาสตราวุธโบราณ ราคา ยุติธรรมนะครับไม่กดราคาเนาะ ไม่ใช่ของ20บาทซื้อ2บาทอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็ให้มีได้ไปต่อเนาะ นิดหน่อย ก็ยินดีรับเข้ามาดูแลนะครับ วันนี้ก็ มีดาบอยู่นี่3เล่มเนาะเข้ามาใหม่อันนี้คือเอามาแบ่งปันเนาะ3เล่มนี้นะครับ โอเค ก็เป็นดาบที่ อยู่ใกล้ตัวเราเนาะก็ดาบที่ เป็นดาบลักษณะของดาบเขาเรียกอะไร ดาบใช้แล้วกันนะครับ บางคนเรียกชาวบ้านก็ ดาบชาวบ้านบางทีมันก็ไม่ใช่เป็นของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็มี1คนชมก็ทำให้ชมนะครับก็ ถือว่าช่วงหลังๆ โอเคขึ้นนะครับก็มีทักทายพูดคุยกันเข้ามาก็มีดาบ หลากหลายทำให้ชมนะครับก็ขยันทำขึ้นนั่นแหละ <laughs> คือถ้ามีของเข้ามาเมื่อก่อนของเข้ามา10ชิ้น อาจจะหยิบมาทำสักชิ้นหนึ่งอันนี้เข้ามา10ชิ้นก็หยิบมาทำให้5ชิ้นแล้วนะครับ ก็ยังเป็นความต้องการในตลาดสูงนะหมายถึงว่า ก็ยังพอ ค้าขายยังขายได้ยังมีคนหาอยู่นะครับ เพราะว่าดาบที่มันเป็นดาบเก่าจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ หายากแล้วแม้แต่ใบดาบนะครับ แต่ราคามันก็ตามสภาวะเศรษฐกิจเนาะก็คือ คนเราก็เป็นสัจธรรมนะอยากได้อยากเก็บสะสมแต่บางทีเรื่องเศรษฐกิจเงินทองมันก็อาจจะ ไม่ได้คล่องมือเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ดูตามกำลังนะครับ แล้วก็ซื้ออย่าซื้อให้มันเขาเรียกอะไรอะ ของพวกเนี้ย ซื้อผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะครับถ้าซื้อแพงมาก จริงเราอย่างผมเนี่ย เราจ่ายเงินไปนุชอะ ของชิ้นนี้แบบเอาแพงๆเนี่ย100,000เนี้ยเราก็อยากได้ของที่มันสมราคากับ100,000เนาะแต่ถ้าเราซื้อไป100,000แล้วมันรู้ว่าของจริงแม่งแค่10,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยมันนอนไม่หลับนะครับ ถึงว่าจะไม่ได้เดือดร้อนเงินอะไรเงี้ย คือบางทีเราก็ อย่างที่บอกนะบางทีเขาเรียกอะไรอะพูดไปเรื่อย โอ้ย เราซื้อของเราก็อยากได้อย่างนั้นนะครับ คือ เรา ซื้อของเราเต็มใจจ่ายมูลค่านี้ก็อยากได้ของที่มันสมกับมูลค่านี้จริงๆเนาะก็ฝากไว้ว่า ใจเย็นๆพิจารณาดีๆนะครับเวลาซื้อของ ผมย้ำเสมอนะไม่ต้องฟังตำนานดูที่ตัวดาบก่อน ถ้าตำนานมันมีก็มีได้แต่อย่าไปเชื่ออย่าเอาตำนานมาเปรียบราคานะครับ แต่บางเล่มผมก็บอกแล้วว่ามีประวัติมายังไงแต่ว่าถามว่าพิสูจน์ได้ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันไปพิสูจน์ได้แล้วก็บางที่เนี่ยเขาไม่ให้คุณไปพิสูจน์หรอกออกมาจากบ้านเขาใครเขาจะมาบอกว่ากูขายสมบัติ ของตระกูลออกไปอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกเนาะแต่ความตามความเป็นจริงอยู่ที่คุณจะเชื่อคนขายหรือเปล่าแล้วก็คุณก็ดูที่ลักษณะดาบด้วยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้มีดาบนี่ มีมา3เล่มเนาะ นี่มีเป็นดาบหวายทั้งหมดเนาะ ก็เป็นดาบที่เรา ผมก็แนะนำเนาะนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนที่บอกว่าอยากได้ดาบเก่าดาบโบราณแต่ว่างบประมาณเราอาจจะยังไม่มากพออะไรเงี้ยครับก็เริ่มสะสมจากหลักพันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆขยับขึ้นไปเล่นดาบ ยศดาบหลุบเงินดาบดุลเงินขึ้นไปนะครับ วันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอาเล่มแรกกันเลยเนี่ย อันนี้มีดาบมาอยู่2ยุคเนาะนี่ดาบเล่มแรกที่เห็นข้างนอกก็จะเป็นอันนี้แน่นอนดาบลำปางเนาะหัวท้ายก็ยัง เป็นทองเหลืองนะครับยังอยู่ครบนะ นี่หวายขายไปนิดเดียวนะครับ ฝักนี่อาจจะแตกนิดนึงแต่ฝักอย่างเงี้ย ผมแนะนำ2อย่างถ้าใครอยากชอบความสมบูรณ์แบบนะก็ส่ง ไปปะได้นะครับปะวิธีปะเขาก็คือเขาจะเอาขี้เลื่อยนี่แหละมาพอกเนาะทากะไอ้ถ่ายกาวร้อนแล้วก็พอกแล้วก็ขัดให้มันผิวมองไม่ออกเลยนะมันจะเหมือนเดิมเลย หรือใครที่จะเก็บอย่างเงี้ยส่วนมากดาบทุกเล่มเป็นแบบนี้แหละเพราะตอนเวลาใส่เนี่ยตัวสันเนี่ย สันมันหนาเนาะดาบเนี่ยอันนี้สันยังหนาเลยนะสันประมาณ10 มิลได้มันกระแทกปากฝักตรงนี้จะแตก แต่แค่ ปกติมันจะมีเชือกอันนี้เนาะเดี๋ยวผมสั่งเชือกเยพลอยมาละใครซื้อก็ เดี๋ยวเชือกก็ขายราคาทุนนะครับช่วยยายซื้อขายไปนะครับแค่ให้ลูกค้าเพราะบางทีเนี่ย ก็มีลูกค้าหัวหมอเจอมาอย่างนี้เขาก็ดึงเชือกสวยๆก็ดึงเก็บไปนะครับแต่ผมไม่เคยแยกนะผมก็จะของใครของมันมันก็ไม่มีเชือกแต่ถ้ามีเชือกเนี่ยเชือกก็เป็นตัวหนึ่งที่มันหุ้มอยู่ตรงนี้เนาะมันก็เป็นสมบูรณ์ละแล้วก็ มันก็ไม่ต้องไปซ่อมไปอะไรละนะครับก็คือใช้ได้เลย เนาะอันนี้ถือว่าฝักสมบูรณ์นะเพราะว่า ทุกอย่างก็ยังครบอยู่มีปากฝักแตกนิดนึงเดี๋ยวใส่เชือกสัก เส้นละ400เนาะ ก็จบละตรงนี้ นะครับ เล่มนี้น่าสะสมนะหลักก็ ไม่แพงนะครับเนี่ยเป็นปลายตัด แบบนี้เป็นเหล็กงานช่วงรางรถไฟเนี่ยเป็นเหล็กอุตสาหกรรมนะครับ ช่วงปี24 24 ปลายๆนะจะเยอะสุด เล่มนี้ rare item นี่ลายพิเศษ <laughs> ลายสวยลายหายากอะดูลายนะ นี่ถ้าใครสะสมปลายตัดนะ ลายสวยเนี่ยแล้วก็ยังชัดนะครับ อันนี้เขาก็มีขัด มาบ้างแล้วกันฉะนั้นตาเต่า เนาะ เต่าอย่างนี้ปีลึกนะไม่ใช่เต่าพ่อตันพ่อทันนะอันนี้เต่ารุ่นเก่านะครับเห็นไหม นี่ ลายสวยนะเล่มนี้นี่ลายอย่างเงี้ยหายากนะบางคนเนี่ย เอาถ้าอย่างเงี้ยเอาไปหลุบเงินต่อสัก4จุดจะสวยงามเลยนะครับลายก็ยังชัดมาก ฝังตองมา3จุดนะครับสนใจก็ทักมาราคา ไม่ได้แรงเลยราคาเบาๆนะใบกำลัง ถือว่า19นิ้วหย่อนนิดนึงนะครับ คำว่าผมชอบเรียก ตัวเลขเต็มๆนะไม่อยากเป็นจุดเยอะ19นิ้วก็คือบางทีก็18นิ้ว7หุนขาดไป 0.1 0.2 อะไรเงี้ยครับเราก็เรียกไป19นั่นแหละสมัยก่อนเขาไม่ได้มีตลับเมตรมานั่งวัดอย่างนี้เนาะเขาก็ทำตามความยาวอาจจะใช้ตอกใช้อะไรวัดก็ว่าไปนะครับ สมัยโบราณนี่ตลับเมตรถือว่าหายากมากนะ อาจจะใช้เป็นไม้เมตรอะไรเงี้ยครับมันก็คาดเคลื่อนไปนะคนตัดผ้าสมัยก่อนดูได้เลยเป็นไม้เมตรเนาะ ก็เป็น ตาเต่าเนาะ ลูกพ่อค้าวัวต่างด้าม11นิ้วนะครับ ฝังตองมา2จุดตองบางคนก็ถามว่าฝังมาทำไมสมัยโบราณเขามีความเชื่อนะดาบแบบนี้ก็ใช้เดินทางใช้ค้าขายยุคพ่อค้าวัวต่างกับในห้อยในอะไรเงี้ย เขามีของกันก็เอาไว้สำหรับฟันคนมีของเข้าอะไรเงี้ยครับ เนาะ ดาบพ่อค้าวัวต่างเนี่ยเป็นยุคกลางรัตนะนะก็ช่วงร5ร6ร7รประมาณนี้นะครับ อายุก็ประมาณ80ปีขึ้นถึงประมาณ150ปีประมาณนี้นะครับเล่มแรกปลายตัดนะอันนี้มีตอกลายมา2เล่ม อันนี้ราคา จับต้องได้นะผมบอกก่อนเลยราคาไม่ได้แพงแบ่งปัน กำไรกาแฟแก้วเดียวนะครับ เล่มที่2นี่ เล่มที่2เล่มนี้ เกือบสมบูรณ์เลยนะครับหมายถึงว่า หวายหายไปนิดเดียวหายไปเส้น2เส้นนะครับ บางทีท้ายเขาก็ไปเปื่อยไว้อย่างนี้นะอันนี้ใส่เชือกก็เสร็จก็เรียบร้อยนะอย่างนี้ใส่เชือกฝักก็ถือว่าสมบูรณ์นะ หวายยังอยู่ครบนะครับ เล่มนี้นี่ เล่มนี้ก็ตอกลายเหมือนกัน สวยมากเล่มนี้พิเศษนะผมบอกเลยว่าเป็นดาบตอกลายพิเศษ ที่เป็นปลายแหลมนะปลายแหลมแล้วก็ลายลายนิยมนะครับเนี่ยลองเลือดลึกๆอย่างนี้นะครับ นี่ เล่มนี้ก็ตั้งใจทำมาพิเศษนะ นี่ เสียคือลายมันลึกชัดมากนะครับ เนี่ยลายนี้ลายนิยมเนี่ยลองดูลายโอ้ ลายชัดมากนี่ การไล่สันมันหนามากเล่มนี้ดูแล้วก็เขาฝังตองแบบเฉียงด้วยนะครับ หายากนะตองเฉียงอย่างนี้ สันหนามากเลยไม่เดี๋ยวนะกี่มิลเนี่ยสันเนี่ย สันประมาณ12มิลเลยครับปลายตัดที่สันหนาขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ปลายตัดพูดผิด อันนี้เป็นปลายแหลมเนาะดาบตอกลายปลายแหลมที่ปลายหนาขนาดนี้เนี่ย สันหนาขนาดนี้โอ้ยเหมือนยังไม่ตื่น สงสัยลีเมื่อเย็นออกฤทธิ์ ยังไม่หมด เนี่ยหนามาก ถือว่าสวยมากนะเล่มนี้เนี่ย ครับ ถูกใจก็ลองทักกันเข้ามาเนาะอันนี้เป็นปลายแหลมตอกลายนะครับ ผมยังไม่ได้ลงขายนะคนเดี๋ยวรอใส่เชือกให้ก่อน คนก็ถามหาเยอะนะครับว่า มีดาบตอกลายไหมใบ ประมาณ19นิ้วปลายนะครับก็ใบ20นิ้วนั่นแหละ19นิ้ว7ผุนนะครับเนี่ย กำลังเหมาะมือนะฮะเนี่ยติดรถติดราแล้วก็ยังสวยยังแข็งแรงมากนะครับ โอ้งามเล่มนี้โอเค ไป2เล่มละ อันนี้ก็เป็นดาบยุค พ่อค้าหัวต่างนะยุคกลางรัตนะมาดูดาบยุค นี่อันนี้ยุคต้นรัตนะโคตรเก่าเลย เล่มนี้ โอ้ นี่ดูความเก่าเนาะ ก็ใครที่ได้ไปผมบอกเก็บรักษาแบบนี้เลยหรือจะคุณจะไปบูรณะก็ได้มันเก่ามากนะครับเนี่ยอันนี้เป็นดาบยุคต้นรัตนะนะเป็นดาบที่ ใช้งานจริงในการสู้รบแล้วกันเนาะสมัยก่อนเนี่ยเขาต้อง คนทั่วไปทหารทั่วไปก็ใช้อย่างนี้แหละไปสู้รบหรือว่าทหารที่เป็น อย่างเช่นในพวก ทหารลำพูหรืออะไรก็จะมีตอกปากฝักอยู่อันนี้ผมไม่กล้าแกะดูนะเพราะว่า ดูสภาพ มันเก่ามากก็เลยไม่อยากจะดูว่าใต้ฝักมันมีทหารลำพูนเขียนไว้ไหมแต่เป็นดาบลำพูนนะเนี่ยก็มีหมุดไปอย่างนี้แล้วก็มีหมุดติดอยู่ อันนี้หายไปตัวหนึ่งเนี่ยตอนส่งมาตอนแรกในรูปมี4ตัวแสดงว่าหลุดหายไประหว่างขนส่งผมก็ไม่ดูกล่องลืมมาดูอ้าวหายไปตัวหนึ่ง ฝักก็ประมาณนี้อันนี้ซ่อมได้หมดนะครับเนี่ยถ้าจะซ่อมเนี่ยซ่อมได้หมดแต่ว่า ถ้าอยากจะเก็บลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เนาะอันนี้ก็อยู่ในช่วงรอ1ถึงรอ4นะก็150ปีถึง200ปีได้นะครับ เล่มนี้คนเจ้าของเดิมเขาเก็บรักษาด้วยความใส่ใจมากนะมันอยู่ในสภาพเดิมหมดถ้าเราดูเป็นของโบราณนะ เนี่ยแม้แต่ เชือกเนี่ยเขายังเย็บเก็บไว้เลยให้อยู่ดีที่สุดนี่เป็นสายคัมภีร์นะเนี่ยครับเนี่ย เป็นสายคัมภีร์แล้วเขาก็ใส่พวก ผ้าข้างในอาจจะเป็นพวก ผ้าที่ใช้แล้วหรือผ้าอะไรเย็บไว้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นผ้าอย่างนี้ ไส้มันจะเป็นผ้าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วมันผุหมดแล้ว นี่ถือว่า ทรงคุณค่ามากนะครับทาง ทางเขาเรียกอะไรทางว่าเขาเก็บรักษามาอย่างดีเลยแบบ พยายามรักษาของเก่า เป็นของเก่าอย่างเงี้ยไปใส่หิ้งไปไว้ดูได้เลยครับเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยมัดเชือกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เหมือนกับ ผ้าแดงไม่รู้ว่าเป็นผ้ายันหรือเปล่านะเนี่ยครับ น่าจะเป็นผ้ายันนั่นแหละแต่ไม่รู้ยันอะไรนะครับ โอ้มีเดี๋ยวเริ่มสนละ มีหนังรองคมด้วย ไอ้หนังหรืออะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่หนัง ไม่อยากแกะมากเดี๋ยวพัง เป็นข้างเนาะครับขอพอกไว้การฝักแตก เนี่ย แต่ผมก็แพ้ฝุ่นด้วย <laughs> อันนี้ฝุ่นเยอะนะเชือกตรงนี้ต้องระวังหน่อยนึงเพราะว่ามันนานแล้วนะครับ มาดูใบดาบ เวลา คนเล่นดาบเวลา จะดึงดาบออกอย่าไปคว่ำดาบแล้วดึงอย่างนี้นะเพราะว่าของเก่าแล้วเนี่ย ใบดาบมันตกที่ท้อง5 นิ้วเนี่ย ถ้าลูดออกแล้วมันฝืดอย่างเงี้ยดึงปัดขึ้นมานี่ นิ้วขาดได้นะ5 นิ้วนี่รับรองโดนไป4 นิ้วเต็มๆเลยนะครับ เวลาดึงดาบพยายามหงายขึ้นนะครับจับที่เชือกปลอดภัยสุด ถ้าไม่มีเชือกก็จับที่ฝักอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับก็ไม่ได้ก็ค่อยๆเคาะของเก่าแล้วมันเนี่ยผมยังไม่ขัดสนิมเลย โอ้ใบโคตรสวยเลย นี่ เนี่ยดาบดีแค่ประมาณนี้นะครับเนี่ยใบถึงจะผ่านมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วสนิมมันหนาแต่ไม่กินใบเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยนี่ สนิมไม่มีกินใบเลยนะครับ โอ้ นี่เป็นตาเต่าโบราณด้วยนะเป็นเต่า ตาเต่าหรือตาอะไรไม่ได้ไม่แน่ใจมีตาด้วยนะครับ มองไม่เห็นต้องขัดนะครับแต่ผมเพิ่งเห็นนั้นเนี่ย นะ น่าจะเป็น เต่าลำพูนหรือตีนหมีนี่แหละ นะครับเดี๋ยวต้องขัดดู แต่ถือว่า เนี่ยงามหงายด้วยนะครับผ่านมา100 กว่าปีแล้วยังงามหงายนี่ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างทำมาดีมากนะครับงามหงายเด้งๆเลยเห็นไหม โอเค ความยาวใบเท่าไรเอ่ย22 นิ้วนะครับ หายากนะใบยาว22 นิ้วเนี่ยครับ ด้ามก็11 นิ้วนะครับ ได้ที่เล่มนี้ได้ที่เวียงสาจังหวัดน่านเนาะ ดาบเมืองดาบพวกนี้ก็อพยพคนไปตามคนไปเรื่อยครับทั่ว ภาคเหนือไปทาง ฝั่งรัฐฉานพม่า ภาคอีสานที่มีกระจายตัวนะจากเมืองนี่ถือว่ายอดนิยมเพราะใช้งานง่ายแล้วก็ มีให้เลือกหลากหลายแล้วข้ามไปถึงนู่นเวียงจันทร์นู่นนะครับข้ามไปทางพระธาตุพนม โอเคเล่มนี้ก็22นิ้วนะครับ โอเค EP นี้ก็3เล่มเนาะเดี๋ยวนี้คุยนาน15นาทีแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีอะไรก็ทักทายพูดคุยเข้ามา อยากซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินก็ทักเข้ามานะครับ เอสุโขทัยยินดีให้บริการสวัสดีครับ